วัดธาตุกลางริมถนนสุริยวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งใน 495 วัดในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นวัดร้าง ลักษณะเจดีย์พุ่มข้าวบิน สถาปัตยกรรมสุโขทัยหลังพุทธศตวรรษที่ 21 และพื้นที่รอบวัดแห่งนี้ถูกจัดสรรประโยชน์ให้ประชาชนเช่านำเงินเข้ากองทุนศาสนสมบัติ ห่างจากวัดธาตุกลางไม่ถึง 20 เมตร เป็นวัดยางกวง หรือสันนิษฐานว่าวัดนั่งรั่วที่ปรากฏชื่อในนิราศหริภุญชัย พ.ศ. 2060 ซึ่งอยู่ระหว่างการบูรณะโดยงบประมาณส่วนหนึ่งมาจากกองทุนนี้ ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ชี้แจงว่าทั้ง 495 วัดที่ขึ้นทะเบียน ส่วนใหญ่เป็นโบราณสถาน ซึ่งเป็นการพิสูจน์ทราบจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และหลักฐานทางโบราณวัตถุทำให้มีธรณีสงฆ์สำหรับศาสนประโยชน์กว่า 4,000 ไร่
เราก็มาขึ้นทะเบียน มันก็ได้เพิ่มขึ้น แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าวัดที่มีอยู่แล้วมันร้าง ไม่ใช่เลย วัดมีอยู่แล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์อยู่ มากน้อยมากบ้างน้อยบ้างก็ตามแต่ละพื้นที่ อย่างของเราเนี่ยมีวัดที่เป็นวัดที่ถูกต้องแล้วขึ้นทะเบียนมาเนี่ย 1,300 กว่า10 วัดแล้ว ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยใน 25 อำเภอเนี่ย
สอดคล้องกับข้อมูลสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่ยืนยันว่าทั้ง 5,617 วัดทั่วประเทศที่ขึ้นทะเบียนเป็นวัดร้าง ส่วนใหญ่เป็นโบราณสถาน ขณะเดียวกัน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความพยายามบูรณะวัดร้างบางพื้นที่ เพื่อยกเป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษา และมีความพยายามที่จะประเมินมาตรฐานวัดทั่วประเทศกว่า 30,000 วัด เพื่อหวังให้กลับมาเป็นศูนย์กลางความศรัทธาของชุมชน
มากที่สุดคือภาคเหนือกับภาคกลางอย่างเช่นอยุธยาจะเห็นชัดนะฮะว่าวัดร้างเยอะมากเลยแต่เป็นวัดที่เราไม่สามารถ คืนสภาพได้แล้วนะฮะเพราะว่าทรุดโทรมมากคือกลายเป็น โบราณสถาน <laughs> ที่มีประวัติศาสตร์อย่างอื่นมากกว่า นะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นวัดใหญ่มากเนี่ย กำลังการดูแลเนี่ยเราพยายามให้หลักอย่างหนึ่งว่าวัดตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ยชุมชนตรงนั้นเนี่ยจะต้องมีหน้าที่เข้าไปดูแล ไม่ใช่ว่า วัดอยู่ภาคเหนือรอ งบประมาณสนับสนุนจากญาติโยมทางภาคใต้เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเราอยากว่าให้ทุกคนเห็นคุณค่าของวัดที่ใกล้บ้านตัวเองและได้มีส่วนร่วม เข้าไปดูแลพระในวัดนี่มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือดูแลรักษาวัดกับทำหน้าที่ในการ เผยแผ่หรือให้การอบรมศึกษาไม่ใช่เจ้าของ คนที่เป็นเจ้าของจริงๆก็คือชุมชน นะฮะเราพยายามเน้นตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีส่วนช่วยกันเข้าไปสนับสนุนดูแล ครับ
หลวงพ่อสมบูรณ์ได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ รวมศรัทธาพุทธศาสนิกชน บูรณะวัดผาหม่อน อยู่ในเขตอำเภอป่าเมี่ยง ให้มีเสนาสนะสำหรับภิกษุ หลังปล่อยร้างมากว่า 10 ปี เพราะที่ดินของวัดถูกบุกรุกหายไปกว่า 5 ไร่ ปัจจุบันเหลือเพียง 1 ไร่เศษ
ตอนนี้อาตมาก็ บูรณะไว้ สร้างกุฏิหลังหนึ่ง โดยที่คุณอัญชลีที่เราได้ทราบกัน ได้มาทอดพระป่าให้อาตมา ก็มีพระเจ้าประสงค์ ไปเพ็ญภาวนาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งพรรษานี้ก็มีพรรษา รูปหนึ่งประจำพรรษามา ก็ท่านก็เหมาะกับการภาวนามาก
จังหวัดเชียงใหม่นับเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระปริยัติธรรมของภาคเหนือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนา ทำให้มีพระภิกษุและสามเณรเข้ามาศึกษาอภิธรรมและบาลีกว่า 10,000 รูป รวมทั้งภิกษุสามเณรต่างชาติ ซึ่งมีทั้ง 12 ปันนา ลาว พม่า และศรีลังกา ซึ่งพระเหล่านี้ได้กระจายจำวัดต่างๆทั่วเมืองเชียงใหม่
คือพระจะมาเช่าหอพักอยู่ก็ไม่ได้ก็ต้องเข้าไปอยู่ในวัดถูกต้องไหมฮะมันก็เลย ทำให้ดูว่าเอ๊ะทำไมมีพระประเทศอื่นเข้ามาเยอะ ตรงนี้คือมันเป็นข้อมูล มุมอีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่งซึ่งนักข่าวเขาล้วงไม่ถึง เพราะเขาไม่รู้จริงเนี่ยเขาไม่ได้มาถามเราฮะเขาก็ไปถามคนอื่นเลยว่า พระมาทำอะไรเงี้ยจริงๆพระพม่าก็ดีพระอะไรก็ดีเนี่ยเขามาเรียนหนังสือพื้นที่บางพื้นที่เนี่ย คนต่างประเทศเนี่ยเขาเข้าออกมาเขามาใช้แรงงาน พอเขาใช้แรงงานเนี่ย เขาก็อยากจะทำบุญ พออยากทำบุญปั๊บบางครั้งเนี่ยพระสงฆ์ไทยเราก็ไม่สามารถพูดภาษาของเขาได้ ใช่ไหมฮะเขาก็นิมนต์พระบ้านเขาเนี่ยข้ามมา ข้ามฝั่งซึ่งการเข้ามานี่ก็ไม่ใช่ว่าเข้ามาแบบ ลักลอบเขาก็ไปผ่านตม.เข้ามา เข้ามาแล้ววัดต่างๆที่สร้างขึ้นเนี่ยมันเกิดจากศรัทธาของคนชาวต่างประเทศที่เขามาอยู่เป็นชุมชนเนี่ย เขาก็สร้างวัดขึ้น แต่เขาก็ไม่ได้มาขึ้นทะเบียนเป็นวัดที่ถูกต้อง มันก็เหมือนกับที่พักสงฆ์อ่ะ ก็มีพระมาอยู่ก็เป็นเรื่องปกติ
วีรพร วังสะอาด Voice TV รายงาน